สวัสดีค่ะ
ภณณวัสน์ พระเอกช่องสามไม่โสดแล้ว ไม่ติดโดนเปิดวาร์ปฝ่ายหญิง ต้องบอกเลยว่าทำเอาสาวๆหลายคนอกหักกันทั้งประเทศเลยทีเดียว หลังจากที่พระเอกช่องสามอย่างภณณวัสน์ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว ก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนแห่เปิดวาร์ปฝ่ายหญิงว่าเป็นใคร หรือว่าเป็นดีกรีนางเอกดัง ที่ชื่อว่าคุกกี้ญดา อดีตนักแสดงช่องเจ็ด ปัจจุบันอยู่สังกัดช่องวัน ล่าสุดหนุ่มพลเปิดใจอีกครั้งว่าเขินโดนเปิดวาร์ปสาวที่คุยว่าเป็นนางเอกดัง รับมีคุยกับฝ่ายหญิงเรื่องที่โดนเปิดวาร์ปแต่ไม่ติดใจอะไร ปล่อยตามธรรมชาติ เวลาไปไหนไปตามปกติ ตอนนี้อยู่ในขั้นศึกษาดูใจ ยังไม่เรียกแฟนเพราะส่วนตัว เป็นคนไม่ได้ยึดติดกับกระแส เป็นคนไม่ได้ยึดติดกับสถานะ แค่มีความสุขแฮปปี้กับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็โอเคแล้ว แต่ถ้ามีรูปหลุดออกมาไม่ติด งานนี้แฟนๆลุ้นเลื่อนสถานะเป็นแฟนกันเหมาะสมกันมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ